โอ้ครู
งามอีหลี
ชัดเจนเนาะงดงาม สมกับว่าเป็นไทยแลนด์ อีหลีเด้อีหลีเด้ โอ
โอ้งามอีหลี
้ งามบ่งามบ่ครู
งามงามเหลือคำบรรยายเลย นี่คือประเทศไทยเมืองไทย
โอ้โห
ความเจริญของเมืองไทย
ถึงกับตะลึงเลยเนาะอันนี้คือจะเป็นถนนอโศกนะฮะมุ่งหน้าไปแยกอโศกไปเชื่อมต่อกับถนนรัชดา นะครูออนะ
เลย
โอ้โหเราจะได้เห็นตึกเทอร์มินอล 21 เฮ้ยตึกเทอร์มินอลนะสาขาอโศก นี่ไปถนนอโศกแล้วไปเชื่อมต่อกับถนนรัชดามุ่งหน้าไปทางห้าแยกระนอง แล้วจะเชื่อมต่อข้ามไปยัง สวนเบญจกิติ นี่ครูเห็นหมดโทรทัศน์จอใหญ่ครู
พ่ออยู่บ้านเฮาบ่มี
อยากมีบออยากมีบอ
เสียดายอยาก ให้ลิงลิงมาเห็น
ลิงลิงลิงนี่คือผู้ใด
คือหลานสาวของครูโอก็ซ้ำกับลูกนี่แหละเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกกำพร้าเด้
หลานสาว อืม อ๋อ โอ้โห
มาอยู่นำครูโอ ลิงลิงเครียดเมื่อวานนี้โทรหาครูโอคือบ่พาไปเที่ยวไทยเด
อ๋อเป็นหยังครูออกคือบ่พามาสั่น
้ อายุ
ด้วยที่
7 ขวบ จะเข้า8 ขวบ
อ๋อ อายุยังบ่ถึง
แม่นเรา
อันนั้นไม่ใช่ปัจจัยหลักแล้วนะ
แม่นแต่ว่างบ
ปัจจัยหลักก็คือ งบประมาณในการพา ลิงลิงของครูออหรือว่าน้องๆหลานๆเนาะ
แม่
มาเที่ยว
พ่อแม่โอ้พ่อแม่ก็อยากมา ผู้ใดเห็นก็อยากมาอยากมานำแต่ ผู้ใดก็ผู้อยากมาเฮ็ดแนวใด
คิดอะไรดีเนาะ ผู้ใดก็อยากมา
พาลิงลิงมาเนี่ยโอ้ แฮงใจว่าโอ้โหตะลึงเลยป๊าดมันจิว่าสิแหละ
โอ้โห
ลิงลิงน่ะแล้วก็ จิเว้าออกเป็นภาษาไทยผู้ใด มันเว้า
เป็นอะไรเป็นบ่
เด็ก ความเพิ่นมักเพิ่นฮัก เพิ่นซึมซับในความเป็นไทยอะนะทั้งๆที่เราเป็นคนลาวอยู่
อ๋อ อ๋อ
บ้านนอก คือแบบ
แบบนั้นเนาะ
เรามักหั้นนะ เว้าภาษาไทยคือแบบอยากเรียนรู้
อ๋อ
เรามีเทื่อหนึ่ง FC เพิ่นเนาะ ฝากเงิน ฝากทริปให้พาลิงกับฟ้าใสไป
เที่ยว
กินแมนไปกิน KFC
โอ
อยู่ฝั่งเชียงข้องอ๋อ
โอ้ ดีใจ
ดีใจสุดๆเลย
โอ้โห
มาตะลึงประเทศไทยคือแบบ บ่อยากกลับเลย
โอ้โหบ่อยากกลับเลยเนาะเห็นแล้วตะลึง
แม่นเพราะว่าลิงลิงสอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ FC เพิ่นเห็นเนาะ ความตั้งใจ ความ เอ็นดูของเพิ่นให้เพิ่นก็เลยให้หั่นน่ะ
โอ้จังสั้น
แม่นเพิ่นก็เลยให้ทริปไปเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย
อันนี้ครูจำได้บ่ว่าเฮาเคยมาแล้วเด้นี่
กรุงเทพชีวิตดี ดีๆ
เราเคยมาเลยเด้นี่ครูนี่
ที่ลงตัว
ชื่อได้บ่อันล่างเป็นใต้ดินเด้นี่
อ๋อ เคยมาตอน
อันล่างเป็นใต้ดินอันนี้เป็นห้างที่เรามากินข้าวกันดิ
เทอม เขาปลูกต้นไม้ต้นนั้น
ด้านล่างเป็นใต้ดินเนี่ยครูที่เราไปกันนะ
คุ้นๆบ่นั่น
ที่เราขึ้นกันไปถ่ายคลิปกันนะ
คุ้นๆก็
พี่น้องเอ๋ยนะอันจะเป็นตึกAccent Tower เมื่อวานนี้เราขึ้นไปถ่ายคลิปกันตรงนู้น นะกับน้องนาง นะฮะอันนี้ก็คือสถานที่ที่บ่าวโบอยากจะพา Kru orlada มาและเห็นแล้วตะลึงตะลึงถนนอโศกครัววะ
ทั้งตะลึงแล้วก็ทั้งทึ่ง ในถนน หนทางแล้วก็รถบุญรถมาแล้ว
รถไฟฟ้า BTS
รถไฟฟ้า BTS แล้วก็พอ MRT อู้หลายอย่างหลายแนวแท้
แม่นแล้ว
<laughs> ยังว่าคนไทยเขาเฮ็ดได้แนวได้อยากถามเด้อยากถามเด้คนไทย คือมาเก่งแท้ เบิ่งดูถนนหนทางน่ะก็สะอาดสะอาดก็ จะมีเด้ขี้เหงื่อ มีบ่ธงขนมน้อยๆปิวน่ะก็บ่เห็นเลย
หายากหายากบ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย ไอ้ อันนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะ
คือมาเห็นแล้วก็แบบ
เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวโบจะพาครูอไปบอกว่าโอ้โหว้าวอีกแล้ว
บ่ได้อีกบ่ได้อ
บอลได้อีกแล้วมีเซอร์ไพรส์ครูออีกแล้ว
ี ก มีเซอร์ไพรส์อีกแฮงเราก็ตื่นเต้นแฮงว่ากินยา
<laughs> นะ
ใจสั่นอีก <laughs> มื้อนั่นนั่นครู
กินยาอหย่างก่อนนะครู
มื้อที่อายพาไปเที่ยว ครูลืมเอายามา แบบ น้องเป็นโรคแพนิคเป็นโรคหัวใจเด้โรคกังวล
อ๋อ
ได้กินยาทุกมื้อ มื้อนี้เอามาพร้อม
แต่วันนี้ครูจะตื่นเต้นนะแล้วครูจะต้องระวังแน่ห้ามนะ <laughs> จะพาไปชมทางด่วนเนี่ยการสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนเนาะป้าครู
ไปแล้วบ่หัน
ไป
ไปเลยเด้
นี่อันนี้คือถนนในกรุงเทพนะฮะพาครูอมาชมถนนในกรุงเทพ
อ
อันนี้เราจะเคยขึ้นมาถ่ายคลิปกันอยู่นะครูอ
บ่นี่เนาะ
บนสะพานเราเคยมาถ่ายคลิปกันบ่อยๆเนาะตรงนี้อันนี้คือสี่แยกอโศกนะฮะ
สี่แยกอโศก
นี่คือถนนในกรุงเทพแล้วตอนนี้เราอยู่ในถนนในกรุงเทพแล้วเราจะเชื่อมต่อไปยังพระราม 3ตอนนี้เราจะไปตรงสะพานตรงที่เรามากันนะครูจำได้ว่าสะพานภูมิพล
บ่ทัน
แม่นี่เราสามารถไปได้
โอ้
เราเชื่อมต่อไปได้นะฮะ
สุดจะอึ้งเลยอ้าย
สุดจะอึ้งเลย ถามว่าทำไมเราถึงไปถูก
แม่น อ้ายเอาเป็นผู้พาไปน้องนี่บ่ฮู้เลย
อันด้านขวามือเราจะเป็นสวนเบญจกิติที่เคยมากันครูอที่เรามาถ่ายคลิปกับน้อง
บ่นี่บ่
น้องนู้นนั่นจะเป็นตรงนี้
อ๋อ
ตอนเย็นมาจะเดินมาตรงนี้เข้าไปตรงนู้น
อันนี้คือ สวน
สวนเบญจกิติ
เบญจกิติคุณมีอัน
แม่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะ
ขัวข้ามทางถ้าว่าภาษาทางบ้าน
นี่ครัวฝั่งนี้เราเคยฝั่งนี้กัน
อ๋อ
นะฮะฝั่งนี้ เป็นสวนที่เรามากันนะ
ถ้าว่าครูใส่คำศัพท์ใดที่ว่ามันบ่เป็นทางการเนาะช่วย อ่าติตำหนิติชมครูใด
อ่า
อย่าง พี่โบเนาะก็ ให้ พี่โบก็ สอน ครูหลายหลายคำศัพท์ <laughs> ที่แบบ บ้านเฮาเนาะเฮาเคยเว้า
อืม
แล้วมานี่หั่น บางเทื่อก็แบบหลุด โอ้
ทุกนี้คือ เป็นคำพูดที่ยังไม่ตรงเนาะ
แม่น แบบเขาจะเอิ้นว่าเราต้องใส่ อ่า
ครับ ใส่อย่างไรครูอ้อ
เราต้องใส่คำศัพท์ให้เป็นทางการ
อืม
เนาะ คือครูอ๋อนี่แบบ เขาจะเอิ้นว่าเฮามักอยู่ในแต่ ถ้าจะเว้าแบบบ่อายก็แบบอยู่แต่ในถ้ำ
อ๋
<laughs> ฮู้แต่คำศัพท์แบบ
อ
ท้องถิ่นน่ะนาย
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
โดย อย่างหันอาย
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
สวยงามเป็นสี
อ่าอันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามห้าแยกระนอง
อันนี้สะพานข้ามห้าแยก
แม่ด้านล่างจะเป็น แถวๆคลองเตย
อ๋อ อันนี้เป็นแก้วหมดเนาะ
มันเป็นกระจกเลยแหละ
อ่า
เป็นการสร้างเพื่ออาจจะแบบว่า อ่า
มันบ่ฮ้อนบ่อยู่ในหั้นน่ะ
คือว่าฮอดเพราะว่าเพิ่น
ว่าแล้วเขาปลูกมักไอ้เขาปลูกต้นไม้ก็อ้ายพุ่นอยู่เทิงตึกหั้น อยู่ในตึกก็เฮ็ดปลูกต้นไม้คือกัน
ก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นธรรมชาติต้องรักษาคนไทย เน้นนะฮะเน้นในการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะที่ให้อยู่คู่คู่กับคนเจริญ กระจกก็จะเป็นการสะท้อนแสงหรือว่าการที่จะให้แสงเข้าไปในตัวตึกประหยัดพลังงาน
อ๋อ
จังสัน
น้องละคิดว่า เอ๊ะเขาคือว่าเฮ็ด เฮือนแก้วอันตึกแก้วแบบนั้นกระจกแก้วแบบนั้นมันบ่ฮ้อนบ่ แบบแสงตะเวนมันส่องเข้าไปมันจะบ่ฮ้อนบ่ อันนี้ความ สามารถของคนไทยเนาะ สิ่งที่เราบ่คิดบ่ฮอดเขายังคิดได้เฮ็ดได้เนาะอ้ายเนาะ
นี่แหละไทยแลนด์
มีควา แตกต่าง <laughs> ความแตกต่าง Kru orlada เป็นคนที่ยอมรับความจริงไหน มีหยังอ้ายเว้ามาโลด อ้ายบ่ต้องย้านน้องสิเครียด
อ๋อ จังสั่นนั่นเนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้ครับเราที่ว่าในลงมาอีกถนนเส้นหนึ่งแล้วคือถนนพระราม3เนี่ยจากแถวเขตแถวพระรามเก่าเนาะแล้วก็มาอโศกนะตอนนี้เชื่อมต่อมาที่ถนนพระราม3นะฮะ น้องอ และจะเป็นเส้นทางที่บอกได้เลยว่า เราจะพากัน ไปชมสะพานที่
โอ้โห
Kru orlada จะตะลึงมากเลย
โอ้โหยัง
แต่
สำเนียงบ่ตะลึงเทื่อ
บ่พูดว่า Kru orlada ตะลึงหรือบ่ตะลึงนะ Kru orlada จะเงียบ เงียบ
คือแบบ
จะเงียบจะนิ่ง
บ่สร้าง
Kru orlada จะเงียบและ Kru orlada จะนิ่ง
ประหลาดใจ คืออันนางว่าน่ะน้องสาวว่า จนบ่ฮู้สิเว้าแนวใดเลยมาเห็นแล้วแบบโอ้โห
เป็นได้เลยล่ะ
อึ้ง
อึ้งตะลึงเลยเนาะ
ตะลึงเลยมาแล้วบ่อยากกลับบ่อยาก ไปหั้นนะบ่อยากไปบ่อนอื่นแล้วก็อยากไปอีก มาแล้วก็อยากมาอีก ได้เห็นแบบ สิ่งที่บ่เคยเห็น แล้วก็ประหลาดใจแล้วเขาเฮ็ดได้แนวใด
ประหลาดใจ Kru orlada ใช้ครับประหลาดใจเนาะ
แม่น
แล้วต่อไปนี้ Kru orlada จะได้เห็นเลยนะจะได้เห็นแบบตะลึงมากเลยนะ
ตะลึงเดี๋ยวน้องเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งดีบ่
ไปคลิปนึงคิดว่าจบไปเลยครับ Kru orlada
อันนี้จบเลยเนาะเพราะมันยาว
แมนแมนแมน
เนาะฝากทุกคนกดติดตามช่องของ Kru orlada เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปฝากไป กดติดตาม ช่องของพี่โบชื่อช่อง
บาโบโซล่าเสียงแค่ลาวพี่น้องครับ
เนาะสิ่งสำคัญอย่าลืม
สนับสนุนพวกเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาแล้วกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
เนาะขอบคุณขอบใจหลายๆคนไทยประเทศไทย Love you Thailand ปอด
โอ้โห
อ่ะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ
สุดยอด สบายดีโอ้ครู ชัดเจนเนาะงดงาม สมกับว่าเป็นไทยแลนด์ อีหลีเด้อีหลีเด้